สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็ ปั๊มตัวมาอีกตัวหนึ่งเพื่อที่จะทำ อาชีพเริ่มต้นของ Hunter นักธนู สมัครเล่น มันชื่อว่าภาษาอังกฤษอะไรเนี่ย นะครับ ตอนนี้ผมเลือดลดผมมายืนอยู่ใกล้ๆกับตัวฮิวผมสงสัยว่าทำไมมันไม่ฮิวผม หรือมันต้องมีทริคอะไรนี่ผมมายืนอยู่ร่วม สองสาม นาทีแล้วนะ ผมอยากรู้มันฮิว มันฮิวคนอื่นเก้าเก้ามันสุ่มฮิวเหรอแล้วทำไมผมไม่ได้ฮิวเลยอ่ะผมมายืนนิ่งอยู่ตั้งนานแล้วนะ เอาละช่างหัวมันนะครับ เอาละก่อนที่จะทำอาชีพเบื้องต้นนะฮะ เอ่อ มันชื่ออะไร Archer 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 อะไรเนี่ย มือธนูสมัครเล่น เราจะต้องอ่าเตรียมไม้นะครับ เพราะว่าอาชีพนี้เวลาเราไปทดสอบการเปลี่ยนอาชีพนะครับ มันจะคล้ายๆกับโจรคือให้ไปหาไม้มาให้ได้ทั้งหมดเอ่อยี่สิบห้า แต้ม โดยไม้เนี่ยก็หาได้จาก monster พวก ไม้ไอ้ต้นไม้เนี่ยนะไอ้ขอนไม้เนี่ยนะ เพราะฉะนั้นในระหว่างที่เพื่อนกำลังปั๊ม job เก้าอยู่ที่นี่นะครับ ก็พยายามเน้นไปที่ตัวต้นไม้หรือไปยืนอยู่ในตำแหน่งที่ตัวต้นไม้มันเกิดนะครับ เพราะว่าเนี่ยตำแหน่งนี้นะมันก็เกิดอยู่เนี่ย เพื่อที่เวลาคนอื่นเขาไม่ตีเราก็ตีนะแล้วก็หรือว่าคนอื่นเขาตี แต่ว่า เขาไม่เก็บไม้นะเราก็รอสักพักหนึ่งเราก็ไปเก็บนะ แล้วก็ต้องดูไม้ที่มันใช้ได้นะครับ ไม้ที่ใช้ได้ก็คือ สามอันบนนะครับ ถ้าให้เรียงกันก็ อันนี้จะได้เอ่อได้สามแต้ม อันนี้ได้สองแต้ม อันนี้ ได้หนึ่งแต้ม ที่เหลือไม่ได้นะ อันนี้ไม่ได้นะ ไม่ได้นะครับ ก็รวมกันแล้วให้ได้ยี่สิบห้าแต้ม อันนี้ผมได้เลยแล้วล่ะ คราวนี้เมื่อเราได้เลยแล้ว เราก็จะไปสมัครอาชีพ Archer ป่ะ <laughs> ไม่กล้าออกเสียง กลัวผิด <laughs> นะครับ ด้วยการวาร์ปไปเลยนะครับ job เต็มแล้วเนี่ย เอออยู่ไหนวะ ตัว ตัวธนู ตัวธนูค่ะ เอ่อ ยืนกันที่ นักนินจา เอ่อ นี่ ฉันต้องการให้เราช่วยอะไร นี่นะ ถ้าจะไม่ผิดนะ เดี๋ยวขออ่านดูคำอธิบายก่อน เผื่อผิด เผื่อผิด มีการโจมตีชื่นโจมตีระยะไกล โอเค อาทุชนู ถูกต้อง ตัวนี้ ฉันต้องการทดสอบ ฉันจะทดสอบ ฉันลืมไป ฉันต้องกดอันอื่นใช่ไหม ฉันกดผิดใช่ไหม ทดสอบอ่ะ คอสโนส ช่างมัน ไม่รู้เอามาทำไม ฉันจะ จะ จะไปแล้ว ต้องการที่จะเป็น ว่าฉันไปหน่อย ขอทบทวนอีกครั้งไม่ทบทวนแล้วกิล รู้สึกว่าจะอยู่พายอนนะครับ ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ อ่า skill ของนักธนูนะครับ ไม่ใช่ skill สมาคมของนักธนูน่าจะอยู่พายอนนะ ใช่ปะ อันนี้เขาจะว่ามาที่หน้าเลยนะครับ หน้าสนู เอ่อเดี๋ยวผมขอดูตำรับตำราเดิมๆสักหน่อยสิ ใช่ครับ อยู่ด้านบนของพายอนอะไรประมาณนี้นะครับ เข้ามาที่สมาคมของนักธนูคุยตัวแรก เมื่อเข้ามาในบ้านเจ้าหน้าที่สมาคม คุยกับเขาสวัสดี ให้เราคลิกปุ่มต่อไป <laughs> โอเค คุยกับเขา ข้าอยากจะเป็น ข้าต้องการเรียนรู้กับ ข้าอยากจะเป็น ฉันต้องการที่จะเป็น ถ้าอย่างนั้นเจ้าจะต้องกรอกแบบฟอร์ม กรอกแบบฟอร์มอีกแล้ว เอ่อ เจ้าคิดว่าพร้อมหรือยัง เราจะเช็คอีกที ถ้าเจ้าพร้อม ข้าพร้อมแล้ว ดีมาก ขอเช็คข้อมูลนะ ติ๊งติ๊ง เจ้าชื่อธนูสายเก้า เก้าสาย สายเก้า <laughs> ยอดเยี่ยม เอาล่ะดูดูสิ อ๋อ ในอาชีพของ Archer เนี่ย เขาจะต้องเตรียมไม้มาก่อนนะครับ เตรียมไม้มา จะเตรียมไม้ก่อนหรือจะมาคุยก่อนไม่แน่ใจ แต่ว่าในหนังสือเขาบอกว่าเตรียมไม้มาก่อนนะครับ ไปหาตีตัวต้นไม้นะครับ เตรียมไม้มาก่อน ให้ครบ นับให้ได้ ยี่สิบห้า แต้ม ก็ตามที่ผมบอกนะครับเมื่อกี้ นี่นะครับ คะแนนทั้งหมด อ๋อ ต้องการมากกว่า ยี่สิบห้า แต้มนะ อ่า สามสิบห้า สี่สิบ ห้าสิบสาม ต้องการ สี่สิบ แต้ม โอ้ ในหนังสือเขาบอกเท่าไหร่ ยี่สิบห้า แต้ม นี่ดีว่าผมเก็บเก็บมาเกินนะเนี่ย <laughs> โอเค ต้องการ สี่สิบ แต้มนะครับ สี่สิบ แต้มนะ แต่ผมมีเกินนะ โอเคนะ เรียบร้อย ว้าวว้าวว้าว มากกว่า สี่สิบ แต้ม ยอดเยี่ยม กระเทียมดอง ข้าจะนำลูกนี้ไปยังผลิตนะครับ เขาต้องผลิตลูกธนู เออ ไม่ใช่สิ ผลิตคันธนูให้เรา ให้เราเป็น Archer เรียบร้อยยังอ่ะ เรียบร้อยแล้วสิ อ่ะ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้าอยากไปไม่อยากไปแล้ว เพราะข้าเป็นแล้ว อ่า นี่นะครับ ใส่ธนู มีอะไรใส่ได้ ใส่ได้ไหม ผมกำลังดูว่าเสื้อไหนมันดีกว่า ป้องกันแปด อันนี้ป้องกันสิบ อันนี้ต้องดีกว่าสิ แต่อันนี้หนักกว่า ธนูมันใส่ได้ อันนี้เดี๋ยวขายได้ไหม เดี๋ยวก่อน บางอันก็ขายไม่ได้นะ ก็โยนทิ้งเนี่ย ที่เห็นเขาโยนทิ้งก็ไม่ใช่เรื่องแปลก โอเค เรียบร้อย ออกสิ นี่นะครับ ออกมาแล้วนะ พายอน อ่า ถ้าเพื่อนไม่ได้วาร์ปมาจากสถานฝึกสอน เพื่อนก็ต้องเดินมานะครับ ที่นะครับ เดินมาที่แผนที่พายอนก่อน หรือวาร์ปมานะครับ แล้วก็ขึ้นมาข้างบนหนึ่งแผนที่นะครับ พอขึ้นมาข้างบนหนึ่งแผนที่มันก็จะมีอยู่ด้านบนนะครับ นี่นะครับ อยู่ที่มุมบนของ แผนที่นะครับ ก็จะมี แต่ว่าในมุมนี้ไม่ค่อยจะมีไม้นะสักเท่าไหร่นะ ไอตัวต้นไม้อยู่แถวไหนเพื่อนต้องไปดูเอานะ ไปดูเอา อาชีพของ Archer เนี่ยมันจะต้องมีธนูหนึ่งนะครับ แล้วก็ ลูกธนูด้วยนะครับ ไม่งั้นก็ยิงไม่ได้ นอกจากนั้นเพื่อนก็จะต้องในอาชีพขั้นต่อไปมันก็จะมีให้เลือกว่าเล่นนก ก็คือมีสัตว์เลี้ยงเป็นนกนะครับ ช่วยโจมตีหรือว่าสัตว์เลี้ยงเป็นหมา อันนี้เข้ามารอกันเพื่อที่จะเข้า dungeon เอ่อ ผีกระโดดอะผีดิบอะเขาเรียกอะไรอะ เปาเปาโปโปอะไรเนี่ย dungeon นี้นะครับ โอ้โหฮะ hunter นี่ใส่หมวกไอ้นี่กันทั้งนั้นเลยเหรอ โอเคนะครับ ก็คลิปสั้นๆนะครับ แนะนำนะครับ แนะนำว่าให้เก็บไม้ตอนที่เป็น novice เข้าอยู่ในลานฝึกสอนก่อนดีกว่านะครับ เก็บง่ายมากนะครับ เก็บง่ายมาก เพราะว่าเก็บมาก็ครบแล้วนะครับ แล้วก็ต้องกะให้ได้ สี่สิบ แต้มนะครับ ไม้ที่มีแต้มดีที่สุด เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง มันยังเหลือเศษไม้อยู่ไหม โอ้ มันเอาไปหมดเลย เวรกรรม <laughs> มันเอาไปหมดเลยนะ นะครับ ไม้ชื่อ S นำหน้าเนี่ย ดีสุด แล้วก็ชื่อ B <laughs> ชื่อ B นำหน้านะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งชื่อ T นำหน้า เป็นก้อนไม้นะครับ ก็จะได้แต้มต่างกันนะครับ ไม่เช่นนั้นถ้าเพื่อนมาสมัครแล้วไปหาไม้ทีเนี่ย หาในพื้นที่พวกนี้ค่อนข้างยาก เดี๋ยวเพื่อนจะไม่รู้ด้วยว่า มันหาตัวไหนนะ มันหาแผนที่ไหนอะไร คนงงนะ ผมเห็น บางเพื่อนบางท่านนั่งมึนเลยนะ มั่งมึนว่าหาไม้ที่ไหน นะครับ ไอเราก็ไม่รู้จะบอกยังไง เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ว่ากันตรงๆนะครับ แล้วก็แผนที่ข้างนอก monster ค่อนข้างน้อยนะครับ มันเกิดไม่ไม่เร็วเหมือนกับในแผนที่ของ เอ่อด้านบนนะฮะแผนที่ของเอ่อการทดสอบอะ Novice นะครับ หาง่ายมาก เพราะฉะนั้น แนะนำนะครับ แนะนำว่าให้อยู่ใน Novice จน level job เต็ม สิบ ก็คือตันแล้ว เมื่อ level top สิบ ตันแล้วมันก็สบาย ออกมาข้างนอกเนี่ยค่อนข้างจะลำบากนะครับ การเดินไปหาตัวต้นไม้ถ้าเพื่อนไม่รู้ก็จำเป็นจะต้องไปหาเอานะ ผมก็ไม่ขอแนะนำแล้วกัน เพราะว่าผมก็แนะนำว่าให้อยู่ในนะครับ อยู่ในแผนที่ทดสอบนะครับ ถ้าเพื่อนเล่นครั้งแรกแนะนำให้อยู่ในแผนที่ทดสอบ นอกจากอยู่ข้างนอกเป็นแล้วเคยเล่นแล้ว อันนี้ผมก็ไม่จำเป็นต้องแนะนำนะครับ เอาละอาชีพนักธนูเบื้องต้น ก็จบนะครับ ขอบคุณที่ติดตามมารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ